สวัสดีค่ะ วันนี้ ครูเอก็มาพบกับเด็กๆในช่วงเรื่องราวจากพระคัมภีร์อีกครั้งนะคะ วันก่อนเล่าถึงเรื่องราวของท่านฟิลิปให้ฟังกันไปแล้ว ว่าเป็นคนที่มาจากกาลิลีเหมือนเปโตร ช่วงแรกยังขาดความเชื่อความเข้าใจในพระเยซูว่าพระเยซูเป็นใครนะคะ แต่ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเมื่อรู้ว่าพระเยซูที่ถูกตรึงตายฟื้นคืนพระชนม์อีกครั้ง และเมื่อได้รับการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เขาก็ทำการอัศจรรย์หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นไล่ผีรักษาคนง่อย แต่อย่างที่บอกค่ะ ฟิลิปมักจะรับบทเป็นนักแสดงสมทบที่มีบทบาทไม่มากในพระคัมภีร์นะคะ จะไม่เหมือนเปโตรกับยอห์นค่ะ แต่ว่าเรื่องราวของฟิลิปที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ เป็นเรื่องที่มีบทพูดยาวมาก ถ้าเราคิดว่าเป็น หนังหรือละครนะคะ นี่ครูเอแค่เปรียบเทียบให้เห็นภาพค่ะ เพราะที่โดดเด่นจริงๆในพระคัมภีร์คือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราค่ะ ทั้งพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่เป็นเรื่องราวเดียวกันหมด คือแผนการไถ่มนุษย์จากความบาปขององค์พระเยซูนะคะ กลับมาที่เรื่องของฟิลิปค่ะ ในช่วงแรกที่เหล่าสาวกของพระเยซูบอกเรื่องของพระองค์ให้คนอื่นๆฟัง พวกเขาหลายคนก็โดนจับโดนเฆี่ยนโดนทำร้ายค่ะ ก็มีการแยกกันออกไปอยู่ตามเมืองต่างๆนะคะ ฟิลิปไปเล่าเรื่องพระเยซูที่ซามาเรียจากที่เล่าให้ฟังครั้งที่แล้ว ชาวซามาเรียก็เชื่อพระเยซูมาก จนพวกเขา ต้องส่งเปโตรกับยอห์นไปดูและอธิษฐานเผื่อคนที่นั่น แต่ฟิลิป ได้รับคำสั่งพิเศษจากพระเจ้าให้เดินทางไปทางทิศใต้จากเยรูซาเล็มไปถึงเมืองกาซา ซึ่งเป็นที่เปลี่ยวค่ะ แยกจากคนอื่นๆอีกครั้ง แถมไปในที่เปลี่ยวๆก็อาจจะอันตรายมากกว่านะคะ แต่ฟิลิปก็ไปค่ะ และเขาได้พบกับขันทีชาวเอธิโอเปีย ซึ่งเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญ เพราะเป็นขันทีที่ทำงานให้กับพระราชินีคานดาสี และยังดูแลคลังสมบัติให้พระนางด้วย ขันทีคนนั้นนั่งอยู่ในรถม้าค่ะ ส่วนฟิลิปเดินเท้า พระเจ้าสั่งและช่วยให้ฟิลิปวิ่งเข้าไปใกล้จนชิดรถม้า และพูดคุยกับขันทีคนนั้น เด็กๆคะ การวิ่งตามรถม้าก็พอๆกับการวิ่งตามรถยนต์ค่ะ ยากและอันตราย แต่ฟิลิปก็ทำตามพระเจ้าจนในที่สุดได้พูดคุยกัน จนขันทีก็ให้ฟิลิปนั่งไปในรถม้าด้วย เพื่อที่จะอธิบายถึงเรื่องราวในหนังสืออิสยาห์ที่กำลังอ่านอยู่ ซึ่งเป็นตอนที่เป็นคำทำนายถึงเรื่องที่พระเยซูจะมาแบกรับโทษความผิดบาปของคนเรานะคะ เมื่อฟิลิปได้อธิบายให้เข้าใจและเล่าเรื่องของพระเยซูให้ฟังแล้ว ขันทีก็ต้องการรับเชื่อในพระเยซูค่ะ และพวกเขาก็เดินทางมาถึงเมืองหนึ่ง พบว่ามีน้ำ ก็เลยมีการทำพิธีบัพติศมาในน้ำให้ขันที สำหรับพิธีนี้นะคะ ปัจจุบันเราก็ยังทำอยู่ บางคริสตจักรก็อาจจะใช้วิธีประพรม แต่บางที่ก็จะมีการดำลงไปในน้ำค่ะ น้ำก็หมายถึงการชำระล้างจากความบาป และยังหมายถึงการได้รับชีวิตใหม่จากพระเจ้าด้วยค่ะ สำหรับการทำพิธีบัพติศมาให้ขันทีน่าจะเป็นการดำลงไปในน้ำนะคะ เพราะพระคัมภีร์บันทึกว่าเมื่อพวกเขาขึ้นมาจากน้ำแล้ว ขันทีก็ไม่เห็นฟิลิปอีก แต่มีคนเห็นฟิลิปไปประกาศเรื่องราวของพระเยซูที่เมืองฮาโซทัส และอีกหลายๆเมืองค่ะ เด็กๆคะ บางครั้งงานที่พระเจ้าอยากให้เราทำก็ไม่ใช่งานง่ายๆค่ะ แต่จากเรื่องของอัครทูตฟิลิปที่เล่าให้ฟัง เราจะเห็นว่า พระเจ้าก็จะทรงดูแลและช่วยเหลือเราให้ทำงานนั้นให้สำเร็จด้วย ไม่ว่างานจะง่ายหรือจะยาก เคล็ดลับที่จะทำให้เราไม่เหนื่อย หรือเหนื่อยน้อยที่สุด คือการอธิษฐานขอการทรงนำและการช่วยเหลือจากพระเจ้านะคะ ถ้าเด็กๆอ่านหนังสือและไม่เข้าใจขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าค่ะ ถ้าเจอเรื่องยากๆหรือแย่ๆก็เหมือนกัน อธิษฐานขอการปกป้องดูแลจากพระเจ้าเป็นประจำทุกวันนะคะ พระเจ้าทรงช่วยชาวประมงที่ชื่อฟิลิปให้เป็นอัครทูตได้ พระเจ้าก็จะทรงช่วยเหลือเราในทุกเรื่องแน่นอนค่ะ